วันนี้เขาก็จะมาแนะนำวิธีการฝึก Animate เบื้องต้นแบบดู Reference ขั้นตอนแรกเราก็หาคลิปที่เราสนใจแบบสั้นๆ แล้วก็ดูง่ายๆ แล้วเราก็โยนเข้ามาโปรแกรมตัดต่อ อย่างของเราเราก็จะเลือกคลิปนี้เป็น Reference แล้วเราก็ render ออกมาให้เป็นแบบรูปภาพคือ JPEG ก็เป็นแบบ JPEG แล้วก็ตั้งชื่ออะไรก็ได้ที่เป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าไม่ต้องมีตัวเลข แล้วเราก็กดคำว่า save แล้วเราก็กด export พอเราได้แล้วเราก็จะได้รูปที่เป็น frame by frame อย่างนี้ แล้วเราก็เข้าโปรแกรม Maya เปิดโมเดลมาให้เรียบร้อย แล้วเราก็กด create camera แล้วก็สร้างกล้องมา1ตัว แล้วก็มาที่ panel เปลี่ยนมุมกล้องเป็น Camera ที่เราสร้างมาเมื่อกี้ เราก็ซูมออกมา แล้วเราก็กด Attribute Editor กดที่ Camera 2 ก่อน โอเค แล้วเราก็เลื่อนลงมา แล้วก็กดเปิดตรงนี้ ตรงที่มีตัว E อยู่ แล้วก็กด Create กดแฟ้มสีเหลือง แล้วก็กดแฟ้มสีเหลืองเสร็จแล้วเราก็ไปหารูปภาพที่เราเซฟเมื่อกี้ กดแค่รูปแรกนะ คือเฟรม 00 กดแค่รูปเดียวแล้วเราก็กด Open แล้วเราก็กด Use Image Sequence ตอนนี้เราก็สามารถเลื่อนอย่างนี้ได้ วิดีโอที่เรา Export มาก็ขยับ โอเค ตอนนี้อันนี้เป็นหน้าของ Camera 2 เราก็กดโชว์ แล้วก็กดปิดทุกอย่าง กดโชว์อีกรอบนึง แล้วก็เปิดแค่ Image Pan ตรงนี้ กด Panel ตรงนี้ แล้วก็ Copy หน้านี้ออกมา แล้วเราก็กลับไปที่กล้องเดิมของมัน คือกล้องนี้ พอเราเปลี่ยนมาที่กล้องมุมปกติแล้ว เราก็กดโชว์ แล้วก็เปิด Polygon แล้วก็เปิดเส้น Controller โอเค วิธีการฝึกเราก็ดูว่าเฟรมแรกเรามาที่เฟรมที่1ตรงนี้ก่อน เฟรมแรกใน ref เป็นทำยังไงเราก็จัดท่าโพสตามนั้น อย่างเช่นอันนี้เฟรมแรกเขาเป็นยืนเฉยๆ แล้วก็จัดท่าโพสยืนธรรมดา อันนี้เป็นแบบมองด้านข้างเราก็มาปรับมุมกล้องให้เป็นแบบเดียวกับ ref เราจะได้รู้ว่าจะปรับโพสยังไง อันนี้ขางอนิดนึงเราก็กดรูทมา แล้วก็ส่วนขาเราก็ปรับให้ใกล้เคียงกับ reference ที่เราหามา ตอนนี้ตอนที่เราขยับ controller ตรงหน้าอกหัวไหล่ทั้งสองมันตามไปด้วยเพราะงั้นเราต้องกดที่ controller หัวไหล่ก่อน แล้วก็มาตรงนี้ body space ตรงนี้ เขาไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะเขาอ่านมั่ว <laughs> แล้วก็กดเปลี่ยนไปเลข0ตอนนี้เวลาเราขยับตรงนี้ มันก็จะไม่ตามไปแล้ว โอเคเราก็จัดท่าโพสให้มันโอเค ในเรฟเหมือนแขนซ้ายจะสูงกว่าแขนขวา โอเคเราก็ปรับไป อันนี้จะขึ้นสูงมาหน่อยเราก็ปรับลงมา พอสมมติว่าเราปรับได้ใกล้เคียงกับเรฟแล้วเราก็กดซ่อนตรงนี้ให้เหลือแค่ controller อันเดียว แล้วก็กดคุม แล้วก็กดตัว S แล้วเราก็เลื่อนไปเฟรมถัดไป เราอาจจะมาที่เฟรมนี้ก่อน เราก็ดูว่าเราจะเอาเฟรมไหนเป็น key pose หลัก อย่างเช่นจะเอา pose นี้เป็น key pose หลัก เราก็กดคุม แล้วก็กด S แล้วก็อย่าลืมเปิดตรงนี้ด้วยนะ เป็น auto key พอเรากด S ตรงนี้แล้วเราก็จัดท่า pose ตามแบบ ref ได้เลย อันนี้ก็ rotate มาหน่อย หลังก็จะ rotate ลงมา หลังมันจะรู้สึกตรงๆ เราก็ปรับท่า pose ให้มันใกล้เคียงกับแบบ มันก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้เป็นคีย์หลัก เรามาดูตรงเฟรมที่10 เราจะเห็นว่าเฟรมที่10ของเรามันจะ รู้สึกแขนไปข้างหลังเยอะเกินไป แต่ว่าใน ref มันยังไม่ไปถึงนั้น เราก็มาที่เฟรมที่10ก่อน แล้วก็กดคุม แล้วก็กดตัว S แล้วเราก็แก้ pose ให้มันตรงกับ ref น่าจะประมาณนี้ อันนี้น่าจะขึ้นมานิดนึงก่อน โอเค ก็จะได้อย่างนี้ ก็จะค่อยๆซอยคีย์ไปเรื่อยๆ อย่างเช่นตรงนี้ มือไปข้างหลังประมาณนี้ แต่เราอาจจะ ไปข้างหลังมากเกินไปแล้วกด คุมเส้น controller กด S แล้วก็แก้ pose ให้มันใกล้เคียงกับ ref โอเค แล้วเราก็มาดูว่าเราจะ ใช้คีย์ไหนต่อไป